สวัสดีค่ะ เราจะมา บันทึกในหัวข้อ สร้างรายการเงินเดือน แล้วก็คำนวณประกันสังคมและภาษีของเดือน กุมภานะคะ เราจะมาสร้างเงินรายการสร้างเงินเดือนนะคะ ตรงนี้จะเป็นสำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งแต่ 01 ถึง 03 นะคะ วันที่จะเป็น วันที่ 28 2559 ก็ 02 เอ้ย 01 นะคะ ตรงนี้ 1 2นะคะ เป็น 28 02 ณ วันที่ 28 นะคะ ปุ่มโอเคค่ะ แกนกำลังรันระบบให้เรานะคะ จะพบว่ามี 3 รายการนะคะ กดปุ่มโอเค กดปุ่ม cancel นะคะ แล้วก็เราจะมาคำนวณภาษีกันนะคะ รายการเงินเดือน 3 รายการเหมือนเดิมนะคะ เป็นวันที่ 28 259 นะคะ วันที่ 1ก็ แบบใหม่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ